มันเรียกว่ารถอะไรวะเป็นเวฟเลยเครื่องโซนิก
แปลงหัวเสื้อหล่อ80ชัก14ล้อหน้าไม่ค่อยติดปืน
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่จังหวัดตรังนะผมอยู่กันที่บ้านน้องวุฒินะครับ บ้านนี้ที่เคยรีวิวเวฟ100เสื้อหล่อนะผมเครื่องบล็อกเวฟ100เหมือนเดิมนะสีน้ำเงินนะที่สภาพเดิมๆนะผมไปแล้วนะผมรีวิวไปเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะผมก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะผมเป็น มันเรียกว่ารถอะไรวะเป็นเวฟเลยนะผมเพราะว่าทรงข้างนอกเราดูเป็นเหมือนเวฟนะครับก็ ตรงนี้น้องวุฒิทำร้านใหม่แล้วนะผมเมื่อก่อนคือตรงนี้จะเป็นป่าอะไรเนี่ยหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เปิดเป็นร้านซ่อมรถแล้วนะผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะผมนี่เนี่ยชื่อร้าน นะครับคนกลัวเมีย สวัสดีครับผมสวัสดีครับเราอยู่กันที่ไหนนี่ตอนนี้
สวัสดีครับ อยู่ที่ร้านผมไงวุฒิเจริญยนต์
ร้านผมไง เห็นวันนั้นยังไม่มีเลยวันนั้นจำได้ไหม
วันนั้น
วันนี้เราไปถ่ายเวฟ100กันอ่ะ
ใช่
เราถ่ายตรงไหนตรงนี้ไหม
ถ่ายหน้าบ้าน
ตรงนี้แล้วตรงนี้มันกำเนิดมาได้อย่างไร
ตอนนี้เปิดร้านแล้ว
ตอนนี้มันกำเนิดมาได้ยังไงตรงนี้
อยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำ
<laughs> ถูกโควิดใช่ไหมโควิดเล่นเรื่องเลยต้องกลับมาอยู่ตรังใช่ไหมพุทธ
ใช่ อยู่หนามบินดีๆไม่ชอบ
ชอบกลับมาอยู่บ้าน
ใช่ครับ
เอารถคันนี้รถใครรถลูกค้า
รถลูกค้า
แล้วเขาเอามาทำอะไรวุฒิวันนี้
เอามาไล่สายไฟไหม
ไล่ใส่ไว้ไล่ทำไมมันเป็นอะไรรถมันไม่ติดอาวุธเลยยังไง
ครับรถยังไม่ติด
โอ้ทำอยู่นานไหมวุฒิกว่าติด
ไม่นานครับไล่เก็บใหม่แป๊บเดียว
อ๋อแป๊บเดียวใช่ไหมก็เห็นวันนั้นก็พาไปงานมาด้วยเนาะ
ครับ ใช่
แม่งเสียงอย่างกับซูเปอร์โอเพ่นนะ
รถเดิมๆ
<laughs> แล้ว ยังไงคันนี้ ลูกค้าเอามาไล่เสร็จแล้ว
จอดไว้ก่อน
จอดไว้ก่อนแต่รู้สึกว่าลูกค้าก็ยังไม่มาเอาที
ใช่ ลูกค้ายังไม่มาพี่
เป็นเดือนแล้ว ใช่ไหมวุฒิแล้ว
ลูกค้าติดสอบอยู่หาดใหญ่
ติดสอบอยู่ไหนติดสอบหรือติดอะไร
ครับ <laughs>
<laughs> จริงๆคันนี้เคยออกช่องน้องทีไปแล้วนะครับตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ใช่เครื่องตัวนี้วุฒิ
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เครื่อง จักสั้นอยู่ตอนนั้น
ยังเป็นชักสั้นอยู่ใช่ไหมไอ้นี่มาโอ้โหมาโหดเลยมันอันนี้ไม่ใช่โซนิกนะวุฒิ
ครับ ไม่ใช่
กล้ารับประกันไหม
โครงสร้าง กับ
กล้ารับประกันว่าไม่ใช่โซนิก
กล้ารับประกัน กับผม
ใช่ไหมแล้วคือตรงนี้คือมันยังเป็นเวฟ
เวฟด้านหน้าเวฟหลังเวฟใส่โครงสร้างใหม่
ด้านเวฟ แล้วตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางสร้างขึ้นมาใหม่เลยพี่
จริงเหรอวุฒิ
ใจเหล็กสร้างมาใหม่เลย
ตอนแรกคือเข้าใจว่านะว่ามันคือเราไปตัดแบบ เนี่ยตัดตรงนี้ของโซนิกแล้วก็มาแปะเข้ากับเวฟ
เป็นงานทำเป็น10 ปีแล้วพี่โครงนี้
จริงเหรอ
กับ
แล้วรถเวฟนี่มันกี่ปีแล้ววุฒิ20 ปีได้ยังเหมือนของวุฒินะวุฒิเวฟกันนั้นกี่ปีแล้ว
ประมาณ
นั้น20 ปีติดยัง
20 ปีได้ปี 2000
ได้แล้ว นั้น ปี2000โอ้โหแล้วนี่ตัวเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วคือมาโครงเหลืองเหลืองขี้อย่างนี้เลยนะ เอาคันนี้หลักๆมีอะไรบ้างวุฒิที่เขาเปลี่ยนมาแฮนด์นี่คือ
แอนยุค 90
ทำไมต้อง อย่างนี้รถวุฒิ
เหมือนกันเว็บผมไง
อ๋อหรือมันเป็นเฉพาะเวฟร้อยเหรอที่เราต้องมาหักแฮนด์เห็นรุ่นอื่นไม่ต้องหัก
ไม่รู้ว่าผมว่าแบบนี้องศาน่าขับกว่า
ใช่ไหม องศาหน้าขับกว่า
แล้วก็มันก็แต่งกันมากด้วยสมัยนั้นต้องหักแฮนด์
อ๋อ ต้องอย่างนี้ใช่ไหมช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบแต่คือเวฟร้อยต้องแบบนี้หมดเลยจริงๆอ่ะวุฒแล้วก็ทำอะไรอีกคันนี้
ใช่พี่ ครับ เนี่ยเก็บ ใส่
พวกอะไรมั่ง
พวกปั๊มเป็นของเดิมเลย
ปั๊มเดิมแล้วก็มีพวกประกับเร่ง
ใช่พี่
ครับด้านล่างวุฒคันนี้ใส่แม็กด้วยนี่แม็กอะไร
วัยรุ่นอินโด
นี่แม็กอะไรนี่วุฒ
แม็ก LS กับ
แม็ก LS เหรอ แล้วก็ตรงไหนเป็นของ LS มั่งมีแม็กจาน
แม็กจาน
แล้วปั๊มนี่เป็นของปั๊ม S ได้ไหม
ปั๊มน่าจะใช่
น่าใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อแต่กระบอกคือกระบอกอันนี้กับเวฟร้อย 125
เวฟ ครับ ใช่
เหมือนกัน หลักๆคือไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่ค่อยมีอะไร
เครื่องอย่างเดียว
<laughs> เน้นเครื่องอย่างเดียว
<laughs> เอาไปดูเลยวุฒ มันคือ เอาดูตรงไหนดูตรงไหน
บอกยังไงเดียวเวฟ 150
บอก เวฟ150ตรงไหนที่มันบอกว่า150นี่
ผมก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
เครื่องเอาไปเป็นเครื่องอะไรวุฒตรงนี้
<laughs> เครื่องโซนิกพี่
เครื่องโซนิก
ครับผม
แล้วทำอะไรมั่งคันนี้แปลงหัว
แปลงหัวเสื้อหล่อ
สเต็ป
80จัก14
จริง
จริงจริง
แมวไม่ล้อเล่นดิ
จริงจริง
มันใหญ่เกินไปนะ มันเป็นเครื่องอะไรของอะไรนะวุฒเอามาจากรถ
เอามาจากน่าจะรถเก่งอะครับ
แข่งเหรอ
เจ้าของซื้อเครื่องมาครับ
แล้วคือจับใส่เลยแล้วนี่มันขี่ได้ไหมเนี่ยวุฒถ้าขี่แบบไปดันนี่ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อก็คือ
ได้สั้นๆ
สั้นๆได้
ขี่เล่น
รอบน่าจะจัดหน้าดูนะวุฒเนาะใช่ไหม
<laughs>
ขี่ยัง
ก็นิดหน่อยตอนเดินสายไฟไหม
เป็นไง
ก็ดึง
รู้เรื่อง
อยู่
80เลยเหรอ
ครับ
ชัก14ด้วย โอ้ไอพวกโซนิกพวกนี้วุฒมันคือมันทำชักยาวได้
ได้
ไม่เหมือนกับพวกเวฟทำชักยาวไม่ได้
ใจติดเกียร์
มันจะชนติดเกียร์
ตัวนี้ก็ติด balancer นี่พอกใหม่หมดเลย
ทำใหม่หมดเลยเนาะโอ้โหเฮ้ยแล้วมันสตาร์ทยังไงเนี่ยวุฒ
กับ สตาร์ทมือ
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 สตาร์ทมือ <laughs> ไม่ใช่อันนี้หมุนล้อหลังแล้ว 80ชัก14เป็นคาบู
กาบูขวาดำปาก 40
ฝาดำ ปาก 40โอ้
ใช่
จริง
จริงจริงจริง
คาบูลูกนี้นะ
ครับ
นี่เหลี่ยมฝาดำเลยนะวุฒ
ใช่ใช่
เป็นคาบูเขาใส่พวกรถแบบต้องใหญ่มากๆจริงๆ
ครับ
โอ้โห มีอะไรอีกมีอะไรอีกวุฒเอา
รถไม่ก็มีอะไรมีกันสะบัด
การสะบัดนี่ของอะไรวะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันติดรถมาติดตั้งแต่
ติดรถมา
เป็นเครื่องลูกเก่าแล้ว
โอ
ตั้งแต่ตอนทำมาแล้ว
้ แต่ผมหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะวุฒเนาะ
ใช่พี่
หม้อน้ำมีเนียมแผงคอด้วยไหมเนี่ย
เป็นคอของเวฟ
อันนี้อะไรวุฒอันนี้อะไร
ไอหูกันสะบัดพี่
อ๋อหูกันสะบัด
ใจเกียร์โยง
ใส่เกียร์โยง
รถเกียร์โยง
เป็นของอะไรเอาต้องของโซนิกอะไรโซนิกมาใส่ไหมวุฒิพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใส่ของโซนิกทำหูใหม่
ทำหูใหม่
ครับ
นะครับตรงนี้คือยังเป็นที่บอกว่าสร้างใหม่ใช่ไหม
ใช่
ตรงแล้วตรงไหนมันยังเป็นของเวฟบ้างวุฒิ
เนี่ยตัดต้นหลัง
อ๋อต้องตัดเลยเหรอ
กับ
อ๋อตรงนี้คือยังเป็นเวฟ
เวฟ
นี่คือชุดสีใส่ไม่ได้ใช่ไหมวุฒิ
ใส่ไม่ได้ครับต้องตำหูใหม่
เจ้าของไม่ได้ใส่ด้วยปะ อ๋อทำหูใหม่ใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยววุฒิสเตอร์นะสเตอร์หน้าเท่าไหร่
18
18
ใช่18
หลังอ่ะ
หลัง30
อุ้ย เล็กมากเลยนะ18 30กว่าสเตอร์
ยังตึงอยู่
ยังตึงอยู่อีก
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวนะปกติโซนิกนี้รถพวกนี้มันจะลงสเตอร์ได้ไม่เยอะ
ใช่ใช่
นี่ลงขนาดนี้เลยเหรอ
ยังตึงอยู่
โอ้โหแล้วถ้าใส่ใหญ่กว่านี้น่าจะขี่ไม่ได้ลอย นี่ลอยไหมวุฒิมีขึ้นบ้างไหม
ลอยอยู่พี่ครับ ผมก็ยังไม่กล้าบิดเลย
อ่ะ อาร์มก็เป็นเหลืองด้วย
ตามเดิม
ครับผมโช้คหลังเป็นแก๊สซี่เนาะวุฒิเนาะ
กับปรับรีบา
อ๋อตัวนี้ปรับ rebound ได้แล้ว แล้วก็ไอ้พวกชุดหลังเนี่ยวุฒิเป็นของอะไรชุดหลัง
จุดหลังเอวิสครับผม
คือเป็นแม็ก LS จานดันด้วยเหรอวุฒิใช่ไหม
กับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคท่อก็คือ
หนูลำกา
นาหนู เรื่องเสียง
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องสืบไม่ต้องพูดถึง <laughs> ลั่นแน่นอน
งานคนเกี่ยว
เป็นไงมองทั้งงานไหม
ใช่
รู้เรื่องนะเป็นไงสตาร์ททีลำบากไหมวันนั้น
เขาน่าจะรู้จักแล้วงานคนเกี่ยว ลำบากโอ้กว่าจะติด
<laughs> โอ้นี่เป็นไทเทนะ
กับ
ไทเทแล้วก็นี่เป็นเลดแล้วก็นี่คอคือมหาศาลเลยวุฒินี่มันยึดสปริงอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องมันยึดข้างโอ้ตายแน่เสียง แล้วก็มีอะไรวุฒิตรงนี้หมดแล้วไหม ถังน้ำมันมันจะขี่ได้กี่โลเนี่ยวุฒิ
ไม่ เนี่ยต่างเดิมเว็บ
ถังเดิมเวฟเลย
ก็3 ลิตร
3 ลิตร
กับ
มันจะขี่ได้ถึง20 โลไหมเนี่ย30 โล
ไม่น่าถึงครับพี่
ไม่น่าถึง <laughs> อ่ะวุฒิแล้วถ้าจะติดเครื่องต้องยังไง
เดี๋ยวรอหม้อแบตแป๊บครับพี่
เรามาเบ็ด
ครับ
เราไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะ
ครับผม
ผมออกมาที่
ติดไม้จ้ะ
นอกบ้านคนนะผมนะจะได้ไม่ต้องดราม่ากันนะผมตรงนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ ให้ดูเลยว่าพื้นที่รอบตรงนี้มันไม่มีใครอยู่นะครับผม จะสตาร์ทยาก มาแล้วมาแล้ว นั่นไงรู้เรื่อง ตายโอ้ง <laughs> ขึ้นอย่างเดียวเลยนะรถขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้โห
ยังขึ้น
โอ้ยนี่เปิดคันเร่งแบบเบาๆเลยนะ รู้เรื่อง โอเคโอเค โอ้โห รถมันขึ้นอย่างนั้นเลยวุฒิหาวุฒิ
เดิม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 
คือเปิดปูดปูดปูดเลยนะ
รถเดิมเดิมพี่
โอ้ย นี่เวลาสตาร์ททีนี่ลำบากเลยนะลำบากนี่
ลำบากลำบากมากเลยพี่
ไปเรากลับไปร้านดีกว่านะ
ไปไปพี่
โอเคเป็นยังไงบ้างวุฒิเสียงหูดับไหม
เหนื่อยเหนื่อยกับสตาร์ทแต่ว่า
เหนื่อยกับสตาร์ทที่ทำไมรถมันหมุนล้อหลังอย่างนี้ไม่ได้วุฒิ
หมุนลำบากพี่ล้อมันใหญ่ด้วย
อ๋อมันหนักๆด้วยนะมั้ง
กับ
เข้าใจรถ super open เลยนะเสียงโอ้โหนี่คือเปิดลอยอย่างเดียวเลย
น่าจะ ใช่
นะ
ล้อหน้าไม่ค่อยติดปืนไอ้
ตอนนั้นไม่ติดปืน สุดๆเอาโอเคประมาณนี้
ครับ
ซ่อมรถในป่ายาง
ใช่ร้านซ่อมรถในป่ายางฝากร้านเล็กๆให้ผมด้วยนะ
ซ่อมรถ Facebook
ตนาวุฒิสุขดำเหมือนเดิมครับ
นักขับวัน300ใช่ไหม เมียกลัวเมียไหม
ว่าจะหาเพิ่มมา4-5 คนอยู่
โอ้ยกลัวเมียไหม
ไม่เคยกลัวครับผม
ไม่กลัวไม่กลัวหรือไม่มี
บอกยังไงดีอะมีแต่ไม่กลัว
<laughs> นี่เบนเมื่อกี้ได้ยินไหมเออไม่มี <laughs> เมื่อกี้พูดว่าไม่มีนะ
ไม่บอกว่ามีแต่ไม่กลัวไง
มีไหม อ๋อมีแต่ไม่กลัว
ใช่
อ๋อโอเคโอเคไปแล้วนะ
<laughs> โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับกับเวฟอะไรนะ
เว็บ150
เวฟไม่ใช่ มันจะ400แล้วคันนี้ โอเคไปแล้ววุฒิ
ครับสวัสดีครับ
ครับ